เลดหลวงพ่อรวย อาสาธิโก ต้นตำรับเลดขึ้นชื่อของเมืองอยุธยา ถ้าพูดถึงต้นตำรับของเลดพระก็ต้องยกให้กับหลวงพ่อรวยค่ะ รู้หรือไม่ว่าเลดหลวงพ่อรวยเนี่ยถูกจัดสร้างขึ้นในครั้งแรกนะคะ เมื่อปีปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครั้งแรกนั้นจัดสร้างเป็นเนื้อเงินนะคะ เป็นแบบซีรีส์แรกเลย ถูกจัดสร้างเพียงแค่ สองร้อยแปด เส้นเท่านั้นค่ะ ในปัจจุบันนะคะซอเห็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตเลย ซึ่งมีลูกค้ามาเล่นกับซอนะคะ แค่คนเดียวที่มีจริงๆบุญตามากๆค่ะ และหลังจากนั้นก็ถูกจัดสร้างขึ้นอีกเป็นทุกๆปีนะคะ ค่อยๆ ขยับจำนวนจัดสร้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งถือว่าเป็นปีแรกที่ถูกจัดสร้างเลทที่มีไซส์จัมโบ้ใหญ่ที่สุดของหลวงพ่อรวย นั่นก็คือเลทรุ่นไตรมาส ห้าเก้า รวยรวยรวยรุ่นนี้ค่ะ ถือว่าเป็นไซส์พิเศษถูกจัดสร้างอยู่ในชุดกรรมการเพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เส้นเท่านั้น และวันนี้นะคะ ลูกค้าของซอท่านนี้เป็นลูกค้า วี วี ไอ พี อยากได้เลทไซส์ แปด บาทที่ให้ซอนะคะ ได้ทำการหาเลทให้แล้วก็เลี่ยมออกแบบให้แบบสวยสะกดทุกสายตาค่ะ โจทย์ของลูกค้าให้อิสระเลยออกแบบอย่างไรก็ได้ เน้นงานฝังเพชรแน่นๆเลยได้ผลงานออกมาเป็นรูปแบบดีไซน์อย่างนี้เลยค่ะสำหรับตัวกรอบชิ้นนี้นะคะ ใช้เพชรแท้ขนาด สิบ ตังจั่วหัว หนึ่ง เม็ดตรงกลางเด่นๆล้อมรอบกรอบ ห้า ตังถึง สี่สิบสอง เม็ดค่ะเกาะล่องเดินเส้นเบาๆ ประกอบด้วยเพชรขนาดไซส์ สาม ตังอีก สอง เม็ดประดับบ่าด้านข้าง ตัวกรอบนะคะ ใช้น้ำหนักทองแล้วร่วมๆกว่า สอง บาทกว่าๆเลยค่ะแกะลายยกซุ้มยกหน้าให้ดูสวยงามรับเข้ากับขนาดข้อมือของลูกค้า ซึ่งตัวเรือนก็ทำการชุบทองคำขาวเพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวเรือนให้สวยสะอาดสดใสการเลี่ยมของทางร้านถือว่าเป็น signature ที่มีกรอบแบบชิ้นเดียวกันแบบไร้รอยต่อไม่มีรอยขีดข่วนใดๆ ให้ระคายเคืองผิวค่ะเรียกได้ว่ากรอบชิ้นนี้เน้นทั้งน้ำหนักทอง เน้นทั้งความจุใจของเพชรแท้แบบเต็มๆ สวยอลามขึ้นมือสมกับเป็นรุ่น Limited Edition รุ่นแรกที่เป็นไซส์จัมโบ้ของหลวงพ่อรวยค่ะ ของท่านนั้นก็คือคุณแม่วารีข้าวเหนียวมะม่วงอยู่ตรงเอกมัยตรงนี้เองค่ะ แม่วารีมาจัดหลายรายการที่กับร้านเราแล้วนะคะ ทั้งสร้อยคอเชือกทั้งอะไรต่างๆ มากมาย ต้องขอบพระคุณคุณแม่มากๆที่มาจัดสุดทุกรายการกับซอค่ะไหนสนใจสั่งทำทักแชทได้เลย